ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
เหนือทะเลกระแสไฟกว้างใหญ่เมฆดำทะมึนม้วนตัวสายฟ้านับไม่ถ้วนกระหน่ำลงมาจากกลุ่มเมฆปกคลุมไปทั้งฟ้าดินในคราวเดียวเสียงแผดลั่นกระจายจากท้องฟ้าจรดเส้นขอบฟ้าจุดจุดหนึ่งบนทะเลกระแสไฟ บรรยากาศถูกแช่แข็งไว้ชั่วขณะสายตาตื่นตะลึงสองคู่จ้องมองอย่างระแวงไปยังร่างที่นั่งอยู่บนหัวของมังกรมรกตเวลานั้นสมองของทั้งคู่ดูเหมือนจะเบลอไปเลยทีเดียวชิงจื้อไม่ได้พูดอะไรต่อ เขาก้มลงคลี่ยิ้มนุ่มนวลมองไปทางหลินต้งกับเสี่ยวเตียวภายใต้สายตานั่นหลินต้งก็ฟื้นคืนสติสายตาสับสนมองไปที่ชิงจื้อพึมพำว่าเป็นไปได้ไงนี่เหลือเชื่อไปแล้วชิงจื้อเป็นจอมยุทธจากยุคโบราณ ไม่มีใครรู้ว่าเขามีชีวิตยาวนานเท่าไหร่ในความจริงแม้แต่กระดูกของเหล่าจอมยุทธในยุคนั้นยังไม่มีเหลือมาถึงยุคนี้เลยแล้วจะเป็นไปได้ไงที่ใครบางคนจากอดีตจะยังมีชีวิตอยู่ เป็นไปไม่ได้ก็จริงสำหรับคนธรรมดาที่จะมีชีวิตยืนยาวแต่เป็นคนละเรื่องกับสุดยอดจอมยุทธที่อยู่เหนือความเป็นและความตายเสี่ยวเตียวอธิบายช้าๆขณะที่เริ่มได้สติคืนมา แต่คนที่อยู่ในระดับนั้นหาได้ยากแม้ว่าจะอยู่ในยุคโบราณก็เถอะอยู่เหนือความเป็นและความตายหลินต้งสะดุ้งกับความคิดนี้ระดับนั้นแปลกประหลาดสำหรับเขาอย่างยิ่ง เป็นไปได้ไหมว่าชายชราในตาดำที่เขาเคยเจอในศิลาพันปีแห่งต้าหวางก็มีขุมพลังอยู่ในระดับสูงสุดนี่ ดูเหมือนว่ามังกรมรกตชิงจื้อผู้นี้จะดูลึกลับไม่น้อยจากที่ข้ารู้มาเกิดมหันตภัยครั้งใหญ่สะเทือนทั่วพิภพในอดีตช่วงเวลานั้นจอมยุทธชั้นสูงมากมายสิ้นชีพเสี่ยวเตียวถอนหายใจลึกมหันตภัยหลินต้งผงะ เหตุผลบางอย่างทำให้เขาระลึกถึงภาพนิมิตจากอดีตที่ส่งมาจากร่างที่เหลืออยู่ในศิลาพันปีแห่งต้าหวางสิ่งที่ไม่ทราบตัวตนมืดมิดและชั่วร้าย แม้กระทั่งชายชราในตาดำที่เป็นเจ้าของตราประทับเทวลิขิตก็ยากจะต่อกรด้วยไม่รู้ว่าเหตุการณ์ทั้งสองมีความเชื่อมโยงกันไหม ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าจะทิ้งความจำเอาไว้มากนี่เจ้ารู้เกี่ยวกับมหันตภัยที่เกิดในยุคโบราณด้วยชิงจื้อหัวเราะแต่หลินต้งพบว่าในดวงตาลึกลับนั่นแฝงแววเคร่งขรึมเมื่อคำว่ามหันตภัย หลุดจากปากชัดเจนว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เขาลืมไม่ลงเลยหลินต้งที่คิดถึงเรื่องนี้จู่ๆก็ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ที่เรียกว่ามหันตภัยน่าสะพรึงกระทั่งจอมยุทธไร้เทียมทานอย่างชิงจื้อยังต้องหวาดกลัวเลยงั้นหรือ ในเวลานั้นเพราะโชคล้วนๆที่ทำให้ข้ารอดชีวิตมาได้ฮาฮาแน่นอนพลังของข้าตอนนั้นยังไม่ถึงระดับสุดยอดของโลกหรอกแต่เนื่องจากข้าประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง ไม่เช่นนั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ข้าจะรอดชีวิตจากมหันตภัยครั้งนั้นได้ ชิงจื้อหัวเราะเสียงเรียบจากนั้นก็ดึงความคิดกลับมาจากความทรงจำในอดีตก่อนจะมองหลินต้งพูดว่า เจ้าเป็นคนมีความทะเยอทะยานในการอยากครอบครองมรดกของข้า ทว่าข้าหวังว่าเจ้าจะมีพรสวรรค์พอจะเติมเต็มความทะเยอทะยานของเจ้าได้นะ ดวงตาของหลินต้งตรึงนิ่งเขาไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาทำเพียงยกมือขึ้นคำนับชิงจื้อ ชิงจื้อเลิกคิ้วเมื่อเห็นจากนั้นมือก็วาดออกมาจากแขนเสื้อรอบนิ้วปรากฏแสงเรืองรองสีเขียวกำลังหมุนวนชิงจื้อชี้นิ้วออกมาลำแสงสีเขียวพุ่งออกมาไม่ขาดสายกลายร่างเป็นมังกรสีเขียวขนาดเล็กกลางอากาศ เกล็ดมังกรส่องประกายแวววับพลังอำนาจที่แสดงออกมาแม้แต่หลินต้งยังรู้สึกถึงรังสีอันตรายที่ซ่านไปทั่วมรดกที่ข้าจะให้เจ้าอยู่ในนี้ทั้งหมดเจ้าจะรับได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าแล้ว ชิงจื้อยืนขึ้นบนหัวมังกรสะบัดแขนเสื้อทันใดนั้นมังกรตัวจิ๋วก็กู่คำรามก้องฟ้าขณะที่เดียวกันเมฆดำทะมึนบนฟ้าก็เหมือนจะสั่นไหวและม้วนตัวอย่างบ้าคลั่งสายฟ้านับไม่ถ้วนฟาดลงมาเบื้องล่างอย่างต่อเนื่อง ผืนฟ้าเต็มไปด้วยสายฟ้าเกล็ดบนร่างของมังกรจิ๋วสีเขียวก็เป็นประกายแวววาวมากขึ้นเพียงแค่สะบัดหางสายฟ้าทั้งหมดก็ระเบิดเสียงดังกึกก้องสายฟ้าระเบิดเป็นสาย มังกรจิ๋วก็กลายเป็นลำแสงสีเขียวที่อัดแน่นด้วยคลื่นทำลายล้างมันพุ่งตรงมาที่หลินต้งด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบก่อนที่แสงสีเขียวจะแตะผิวทะเล ก็บังเกิดหลุมลึกขนาดใหญ่ที่มีความลึกกว่าร้อยศอกบนทะเลกระแสไฟบริเวณที่หลินต้งกำลังยืนอยู่ลำแสงสีเขียวตรึงบนม่านตาของหลินต้งใบหน้าก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมลง เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานน่ากลัวที่อยู่ในลำแสงนั่นหากเขาถูกมันซัดเข้าแล้วก็แม้ว่าเขาจะมุ่งมั่นที่จะมีชีวิตแต่คงตายคาที่พร้อมกับความมุ่งมั่นตรงนั้นแหละ ในเมื่อมาถึงจุดที่ถอยหนีไม่ได้หากเขาต้องการมรดกก็ต้องทำตามคำของชิงจื้อแน่นอนว่าการโจมตีที่พุ่งเข้ามาคือบททดสอบจากชิงจื้อถ้าเขาทนลำแสงสีเขียวนี้ไม่ได้ ก็คงทำเพียงน้อมรับมรดกของหมู่ตึกมังกรมรกตอย่างไม่มีข้อแม้ ความทะนงตนของชิงจื้อคงไม่พอให้ยกมรดกให้กับจอมยุทธฝีมือปานกลางหรอก ในเวลานี้คลื่นหยวนคลื่นจิต และพลังกลืนกินถูกเร้าออกมาจากทุกเส้นสายเทลงบนค่ายกลเคลื่อนพิภพในจุดตันเถียนของหลินต้ง ลำแสงสีดำห้าสายพุ่งออกมาจากร่างของหลินต้งกระจายไปทั่วทั้งแผ่นฟ้า เมฆดำถูกผ่าออกจากกันพร้อมกับสายฟ้าสลายตัวไปเมื่อสัมผัสกับลำแสงเหล่านั้น พลังนี่ ชิงจื้อสำรวจลำแสงที่พุ่งออกมาจากร่างของหลินต้งด้วยสายตาประหลาดใจ การประสานพลัง ที่มีทั้งคลื่นหยวนคลื่นจิต และพลังกลืนกินนั้นหรือตราประทับเทวลิขิตกลืนกิน ความอัศจรรย์ใจปรากฏบนแววตาของชิงจื้อมากขึ้นมากขึ้นจนสังเกตได้ชัด สายตาที่เฉียบคมมองเพียงปราดเดียวเขาก็จำแนกได้ว่าพลังสามชนิดที่หลินต้งใช้ร่วมกันคืออะไรบ้าง ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะมีตราประทับเทวลิขิตกลืนกินอยู่ในมือ ชายชราในตาดำผู้นั้นตายแล้วสินะ ชิงจื้อพึมพำด้วยดวงตามืดมนขึ้น ฝ่ามือกับฟ้าแห่งต้าหวาง ลำแสงสีเทาดำทั้งห้าสายพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อตัวเป็นนิ้วมือขนาดยักษ์สีเทาดำห้านิ้ว จากนั้นก็หลอมรวมกันเป็นมือขนาดยักษ์สีเทาดำที่ดูราวกับหลุดมาจากยุคโบราณมือขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นช่องว่างเปล่าที่เกิดขึ้นหลังการก่อตัวของมือก็ระเบิดออก เงาเลือนรางที่เหมือนอยู่ระหว่างสวรรค์และโลกก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดัชนีกับฟ้าแห่งต้าหวางเป็นวิทยายุทธทรงพลังที่สุดที่หลินต้งใช้ได้ มิหนำซ้ำตอนนี้พลังงานที่หลอมรวมเพื่อสร้างดัชนีก็เป็นพลังงานรวมที่ทรงพลังมากที่สุดของเขาอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือกระบวนท่าครั้งนี้เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของเขา ฝ่ามือกับฟ้าแห่งต้าหวาง ทักษะการต่อสู้แห่งจักรพรรดิต้าหวาง อาเจ้าหนุ่มนี่เป็นคนที่คาดไม่ถึงจริงๆ ชิงจื้อมองเงานั่นด้วยสายตาที่ครุ่นคิด ทำลาย คลื่นหยวนในดวงตาของหลินต้งรวมกันจนเป็นของแข็งพุ่งออกมา ทั่วทั้งร่างอัดแน่นด้วยความกระหายต่อสู้ เขาเงยหน้าขึ้นอย่างไม่สะทกสะท้านจ้องเขม็งไปที่ลำแสงสีเขียวที่แล่นเข้ามา จากนั้นก็ก้าวไปด้านหน้ากำหมัดอย่างไรซึ่งความกลัวมือขนาดใหญ่สีเทาดำบนท้องฟ้าก็กดลงมาเพราะเสียงหวีดหวิว เสียงดังกึกก้องต่อเนื่องเหนือทะเลกระแสไฟราวกับทะเลทั้งผืนถูกยกขึ้นด้วยมือยักษ์นั้นภายใต้การสังเกตการของคนสามคนมือยักษ์ก็พุ่งฉิวลงมาตบลงบนลำแสงสีเขียวอย่างจัง ระหว่างที่เกิดการปะทะก็ดูราวกับว่าห้วงอวกาศยังสั่นไหวคลื่นสูงหลายร้อยศอกจากกระแสไฟเหลวในทะเลก็ยกตัวสูงขึ้นกระแทกเข้าใส่ร่างหลินต้งที่ยืนในจุดปะทะที่ใกล้ที่สุดเขาถอยไปหลายร้อยว่า โชคดีที่เขาสามารถปรับตัวเข้ากับกระแสไฟเหลวได้หลังจากผ่านการฝึกมานานครึ่งเดือนแม้ว่าเขาจะถูกกระแทกแต่สายตายังคงจับจ้องไปที่จุดปะทะเขแมงได้ยินเสียงแสงลั่นเปรี้ย จากนั้นก็ชำเลืองมองก่อนที่ความรู้สึกสุขล้นจะแล่นขึ้นมาบนใบหน้านั่นเพราะฝ่ายที่พ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงคือลำแสงสีเขียวที่ไร้ขอบเขตนั่น ใช้กระบวนท่าที่ทรงพลังที่สุดทั้งหมดหลินต้งก็เป็นฝ่ายชนะขาดลอย แสงสีเขียวได้รับความเสียหายอย่างรวดเร็วและรุนแรงอึดใจหนึ่งก็สลายตัวหายไปพร้อมกับกลุ่มแสงเรืองสีเขียวจางกระจายออกมาจากจุดระเบิดก่อนจะพุ่งตรงไปที่หลินต้งที่อยู่ระยะไกลแล่นเข้าสู่ร่าง แสงเรืองสีเขียวโอบร่างของหลินต้งไว้แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆจากมันในช่วงที่เขาติดอยู่ในสายรุ้งสีเขียวเขาก็สัมผัสได้ถึงข้อมูลไร้ขอบเขตกำลังโถมเข้ามาในสมองหลินต้งกางแขนออกปล่อยให้แสงสีเขียวแล่นเข้าร่างอย่างบ้าคลั่งขณะเดียวกันก็หลับตาลงดูดซับข้อมูลมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาในสมองอย่างต่อเนื่องในที่สุดข้อมูลก็รวมตัวกันสร้างตัวอักษรโบราณสีเขียวเข้ม วิชามังกรมรกตเทวะคำโบราณฟังดูยิ่งใหญ่และน่าศรัทธาดูเหมือนมีกลิ่นอายที่หาคำอธิบายไม่ได้กระจายออกมาจากคำเหล่านี้และนี่ก็คือมรดกจากชิงจื้อ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ